สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับมาเจอกันในคลิปที่สองนะครับกับฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับแนวทางเลขเด่นตารางนะครับงวดประจำวันที่ยี่สิบหกนะครับเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผม สำหรับแนวทางเมื่อวานนี้โค้งสุดท้ายของเรา ตัวประกบคู่ไม่น่าจะมานะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนเนาะมาอ๋อมาหนึ่งคู่นะครับพี่ๆมาในรอบแรกเนาะ ถ้าเป็นในตัวเจาะของเรา นะครับ ผมให้วิ่งหกกับแปดนะครับพี่เฉพาะกิจผลที่ออกห้าสามศูนย์กับหกเก้านะครับ รอบแรกของเรานะครับใครเอาหกไปวิ่งหรือไปรูดนะครับเข้าไปที่หกเก้านะครับตรงๆเน้นๆนะครับรอบแรก นะครับผม ส่วนรอบพิเศษนะครับแปดสามหนึ่งหนึ่งสามของเรา อืมแปดมาอยู่หน้านะครับผม ส่วนรอบปกตินะครับสี่แปดสามศูนย์เก้านะครับสี่แปดสามศูนย์เก้านะครับ แปดสามแปดสามไม่มีเนาะให้ศูนย์แปดศูนย์แปดห้าใครวิ่งรุ่นที่แปดนะครับ ในรอบนี้เข้าไปที่แปดสามนะครับ แล้วก็เลขตารางนะครับถ้าใครจับวินเนาะเข้าไปที่ศูนย์เก้านะครับ นี่เลย วี ไอ พี นะครับเจ็ดศูนย์ศูนย์กับศูนย์สี่นะครับของเรา ไม่มีนะครับพี่ๆตารางก็ไม่มีเนาะ ก็สรุปแล้วนะครับใครวิ่งรุ่นที่แปดนะครับก็ เข้าไปในรอบปกตินะครับ ถ้าใครวิ่งหกนะครับเข้ามาเฉพาะกิจนะครับเลขตารางเข้าศูนย์เก้าเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆด้วยนะครับผมเนาะ แปดก็มาแค่รอบเดียวเองสายรูดนะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับ แนวทางวันนี้นะครับวันนี้ก็มีหวยลาวพัฒนาด้วยเนาะ ช่วงนี้ก็หวยลาวพัฒนาเดินไม่ค่อยดีเลยนะครับพี่ๆเนาะก็ท่านใดชื่นชอบแนวทางแล้วค่อยตามนะครับ เพราะว่าผมก็พยายามทำเต็มที่นะครับพี่ๆเนาะทำสูตรเดิมแต่ว่าสูตรมันเดินไม่ได้นะครับพี่ๆเนาะก็พยายามปรับปรุงแก้ไขนะครับ อืม ตารางนะครับผมให้ไปที่เลขสามนะครับ เลขสี่ เลขสอง เลขเก้า เลขศูนย์ เลขแปดนะครับ ตัววิ่งนะครับในงวดนี้ ผมให้วิ่งไปที่สามนะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลขเก้านะครับผม ประกบคู่ สามศูนย์ สามสอง สามสี่ สามแปดนะครับ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าแปด นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวเน้นนะครับก็จะเป็นสาม แล้วก็เก้านะครับ ถ้าใครไม่ชอบที่ผมประกบคู่ให้เนาะจับวินได้เลยนะครับผม ตัวเน้นของผมก็จะมี สามสี่ นะครับ สามสี่ เก้าสอง นะครับผม เก้าแปด สามศูนย์ นะครับ สามตัวนะครับสามตัวให้ไปที่เก้าสามสี่นะครับผม แล้วก็ สาม เก้าสอง นะครับก็จะประมาณนี้นะครับฮานอยโค้งสุดท้ายเนาะเลขเด่นตารางก็ขอให้พี่ๆสมาชิกนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้มีโชคนะครับในตัวเน้นตัวเจาะเนาะสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ